เอ้ย อยู่กันที่งานขายของน้องหมาครับ บังเอิญนะ นี่ก็อยู่ที่แถวบ้านรุ่นพี่เนตตี้มารับ เราจะไปเที่ยวกันนะ เราก็เลยมาเจอเขาจัดงานเป็นชั่วคราว น่ารักมากเลย มีหมาเต็มเลย น้อง น้อง
Be interesting to see what color he turns out. Because he's still a baby, right?
So cute. ตอนนี้มันเป็นธีมวาเลนไทน์ครับ ก็มีแต่งหน้าให้น้องหมาด้วย ฮันนี่ฮันนี่ชอบตัวนี้ ทุกคนเลี้ยงหมา แล้วมีหมาน่ารักน่ารักเต็มเลย อุ้ยน้องหมาใหญ่ หมายักษ์ I'm sorry. น่ารักมาก อยากเลี้ยง คิดถึงหมา คิดถึงผักบุ้งที่บ้าน หมาป่านชื่อผักบุ้ง ที่บ้านกรุงเทพเลี้ยงหมานะครับ มาอยู่คอนโดเลี้ยงไม่ได้เนอะ เอาใส่ <laughs> มาดูของคนอื่นเอา เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นนะ
เราไม่ค่อยเห็น splash
นี่คือการปิกนิกของชาวไทยโดยแท้จริงใช่ไหม ส้มตำ อาหารไทยกะเพรา ลาบ
อ่า
แต่ว่าเราอยู่ที่
อันนี้ใช้ส้อมจิ้ม
ในเมืองฮูสตันนะครับ นี่ก็คือตัวเมืองฮูสตันอยู่ตรงนู้น นี่ก็เป็น park ที่อยู่ใกล้เมืองฮูสตัน มืดแล้วอะ <laughs> วาดรูปสีน้ำด้วย พี่ฝนกับนัตตี้ก็ถ่ายรูปเล่นอยู่นะครับ บรรยากาศค่ำคืน ที่ฮูสตัน ไม่กลับบ้านกันเหรอครับ
ก็เดี๋ยวคืนนี้นอนบนสะพานค่ะ หกโมงสี่สิบเอง โอ้ย ดีแค่ไหนเรา
หัวค่ำแล้วเนาะ
ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ปรากกันนะคะ อยู่บน Charles Bridge นะคะ
ปรากไหน ยุโรปเหรอ หรือว่าปรากซอย
เอ่อ ปรากน้ำโพ
ปรากน้ำโพ ว้าวเท่มากเลยมี skateboard park ด้วย ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่แบบ ขนาดสนามฟุตบอลแบบขนาดใหญ่ได้เลยนะเนี่ย